สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกเช่นเคยนะครับผม เริ่มแรกวันนี้เราจะไปกันที่ย่าน Shinjuku นะครับ ถึงแล้วนะครับตอนนี้โห นั่นมัน Mercedes-Benz S-Class ตัว S63 ตัวท็อปสุดของ Mercedes-Benz นี่นา สวยมากเลยอะโอ้โห นี่มัน Lamborghini Urus สีแดงช่ำๆมาเข้าเรื่องครับ เรามาเดินเล่นกันนะครับตอนนี้ คนเยอะมาก อันนี้เขาบอกว่าเป็นห้างใหม่นะครับ แล้วเราก็ขึ้นมาแวะกิน Starbucks กันนะครับ จะเห็นได้ว่าเบเกอรี่ของที่ญี่ปุ่นนี้แบบเยอะมากเลยครับ น่ากินมาก ไม่รู้จะเลือกอะไรเลย และนี่ก็จะเป็นด้านนอกนะครับ วิวสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยมาก ตกเย็นนะครับ เราก็ไปเดินกันที่ Cat Street นะครับ จะเป็นโซนของวัยรุ่นนะครับ เสร็จแล้วเรากำลังจะไปหาอะไรกินต่อนะครับ คิดว่าจะกินอะไรดี ก็คงจะไม่พ้นกับอิซากายะนะครับ นี่โหสั่งกันเยอะมากเลย เหมือนแบบไม่รู้หิวกันมาจากไหนเนาะเยอะมาก แล้วก็ขอตัวกินก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ